คนก็หนีเมื่อ หนีก็มีศูนย์หนองคาย ก็มีศูนย์หนองคายก็มีศูนย์นาโพ
พศใดอะปู่
พศสิบแปดตะเล่าแตก
อืม เกิดได้แปดขวบ
อืมพศสิบแปด
หนูเกิดได้แปดขวบ
ปูนี่หนีมา ยี่สิบหก
อืม ตอนอายุอ๋อพศยี่สิบหก
พศยี่ พศยี่สิบหก
แสดงว่าตอนแตกก็ยังอยู่ลาวอยู่อยู่ได้เติบหนึงแล้วถึงมาตอนสองหก
แม่นล่ะ ทานทานี้สองครั้ง ที่หนีได้มานี่เป็นครั้งที่สามแล้ว
หมายถึงว่ามาสองครั้งแรกมาแล้วก็กลับไปไหม
บ่บ่ได้มาคือทาสิมาทาสิหนีมาแล้วมันบ่ได้มา
อ๋อ
ทาสิมาแล้วมันบ่ได้มา
ถ้าสิมาแต่บ่ได้มา
อ่าบาทที่สามนี่ก็คือมาบวชแล้วก็เลย เลยหนีมาให้ได้
อืม
ตะเกียกตะกายมาตัวคนเดียว
หมายถึง
แล้วเมืองไทยก็บ่ฮู้ไผซะด้วย
เออ
บ่ฮู้ไผ พี่น้องก็บ่มี
มันเป็นจั่งใดปู่หมายความว่าพ่อสงครามหมายถึงว่าพ่อมันบ้านแตกแล้วหมายถึงว่าเขาบังคับเรา
แม่น
แล้วหมายถึงว่าที่ที่เขาเอิ้นว่าคอมมิวนิสต์นี่คือบังคับให้เราเฮ็ดเวียกบังคับให้เรานี่นั่นโน่น
บังคับทุกอย่าง
ถึงพระเขาก็บังคับ
พระนี่เขาก็สิบังคับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน
อ๋อจะจับสึกบ่อะไรจั่งซี้เจ้าค่ะ
อาไปสู่การเจ้าต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเจ้าต้องเฮ็ดไร่ไถนาเด้
อ่า
ว่าซั่นเจ้าก็กินเปรียบประชาชน
อ่า
เขาคล้ายๆว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการแบบทำลายศาสนาไปเถอะ
อ๋อ
วิธีการทำลายศาสนา มันสิลบล้างศาสนา
แล้วเขาจะเอาหยังเข้าไปปู่เอาคริสต์บ่คะ
บ่บ่เอาหยังเขาเอาลัทธิคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์เข้าไปแทน
คอมมิวนิสต์บูชาตัวบุคคลก็คือ อ่าลัทธิคอมมิวนิสต์ก็คือต้องล้มล้างศาสนาเขาเป็นอ่าเขาเป็นปกครองโดยระบบมีความเชื่อว่าศาสนานี่เป็นกาฝากในสังคม
อ่า
เป็นกินเปรียบประชาชน
อ่า
ตอนนั้นปกครองไอ้
เป็นผู้บ่ได้ออกแรงงานเป็นผู้กินเปรียบประชาชน
อ่า
ตื่นเช้าแล้วเอาบาตรไปขอกิน
อ่าอ่าเขาคิดจั่งซี้
เป็นกินเปรียบผู้อื่นทุกคนต้องเสมอภาค
อืม
แล้วผลสุดท้ายเขาก็ไปบ่รอด ลัทธิคอมมิวนิสต์ เขาจึงได้ล่มละลายในสหภาพโซเวียต
แต่ตอนนี้ลาวดีแล้วแม่นบ่เจ้าคะ
ปรับแล้วปรับ บ่ปรับตัวเองก็สิล่มเด้ ต้องเปลี่ยนแปลงคือจริงก็ต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
บ่บ่เปลี่ยนแปลงล่มเด้
เจ้าค่ะ แล้วแท้ๆตอนแรกเฮ็ดจั่งใดปู่ถึงคิดอยากบวชเจ้าคะ
อ๋ออันบวชนี่บ่ได้คิดว่าอยากบวชดอก คือว่า พ่อแม่เฮานี่เฮาสิมีครอบมีครัวนี่นะ
เจ้าค่ะ
พ่อแม่ว่าเฮาเป็นลูกชายนี่ก็บวชให้แน่ ที่จริงแล้วมีเจตนาบวชแค่เจ็ดวันหรอก
อืม
บ่ได้คิดว่าสิอยู่
จนเฒ่าทุกมื้อนี้
เออจนเท่าทุกมื้อ
<chuckles>
พอบ่ได้อยากบวชเด้
หมายถึงบวชแล้วกะบวชแล้วค่อยจะไปแต่งงานจังซี่น่ะบ่เจ้าค่ะ
แม่นล่ะกะเจ็ดมื้อแล้วก็สิสึกสึกแล้วก็สิไปแต่งงานตัวก็ของเว้ากันไว้แล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อแล้วแม่หญิงก็จะบ่ให้เลยบ่ปู่
มีผู้สาว
เอาผู้หญิงเนี่ยเฮาเป็นคนอนุญาตหลังจากเฮาอยู่ เฮาอยู่แล้วเฮาสิบ่ทันได้สึกเทื่อนะเฮาอยู่ที่เขาพรรษาแล้วเฮาก็เลยอยู่เพิ่นแล้วเฮาก็เลยบอกความเป็นจริงกับเขาเจ้าว่าแม่ออกเอ้ยบ่ต้องรอต้องท่าเด้อมีผู้มักผู้ม่วนก็เอาผัวแต่เฮานี่อนุญาตให้เขาเจ้าเอาเด้
อ๋อจ้ะ
อื ม
บ่ซั่นมันฆ่ากันเด้ เฮาอนุญาตเฮาได้แสดงสปิริตต่อเขาเจ้าเลย บอกว่าไม่ออกบ่ต้องมาบ่ต้องมาวัดดุหลายเด้อบ่ต้องมาเกี่ยวข้องหยังหลายดอกแล้วมีผู้มักผู้ม่วนก็ เอาซะ
อืม
เอาลูกเอาผัวซะบ่ต้องรอต้องท่าละมันมันบ่แน่นอน
อืม
รอความรอคอยมันเจ็บปวดทรมานได้ไม่ออก
<laughs> เออดูเสียงหัวเราะปู่
เออนะเพราะว่าการทรมานคือการรอคอยเด้อ
เอ
อ้า
นะ
อ
มันรอรู้ยังกะยาแล้วมัน มันรู้สึกว่านานเลย
เจ้าค่ะ
แค่ห้านาทีก็นานเลยขึ้นชื่อว่ารอนะ
อู้ว่าแล้วว่าว่าแล้วว่า
แม้นาน
เออ
แล้วปู่
ความรู้สึกมันจะนาน
หนูพกรูปเรามานำ
อืม
ว่าว่าแล้ว
คนรอหยังก็แล้วแต่
เจ้าค่ะ นายต้อยคนนี้เจ้าค่ะ
อ้าว คือ perfect อยู่ได้เลย
นั่นเลย
ตายแล้วปู่ตายแล้ว
เนาะ
ตายไว้ตายว่า
เอาเสียจังไดเขาอายุขัยเขามาฮอดนี้ อายุขัยเขามาถึงมาถึงเวลานี้
เจ้าค่ะ
อันนี้คนเฮานี่อยู่นำอายุขัยเด้อเจ้าฮอดมือมาแล้วเจ้าบ่อยากไปเจ้าก็สิได้ไป
เจ้าค่ะ
อันอยู่นำกันนี่ฮอดเวลามัน มุ้ยไปเหลือจากไร่ได้นั่งอยู่นี่ชั่วโมงแค่นี้
แต่หนูเสียใจไว้ทั้งสี่ตอนเราจะผ่าตัดเราถามหนูว่าผ่าไหมหนูว่าผ่าเถอะผ่าเถอะผ่าแล้วเผื่อมีโอกาสคือเหมือนมอบกับชีวิตให้หนูหมดแล้วแต่จะตัดสินเลยจังซี่นะหนูเลยมีความรู้สึกว่าหนูเป็นคนบอกให้เขาไปตาย
เรา เราไม่ออก ไม่ออกให้งานอย่างตอนนี้
หนูเป็นพยาบาลเจ้าค่ะ แต่ตอนไปพ่อกันนะไปเรียนตัดผมหนูไปเรียนตัดผมชาย
อืม
ไปเรียนตัดผมอยู่สารพัดช่าง
อ้าว คือจัง perfect นำกันอยู่
<laughs>
ที่
ถึงได้คิดฮอดล่ะปู่
ที่
ตาหักอยู่ตาหักอยู่
ว่า เออนั่น
เจ้าค่ะ
คือจังส่งคืออยู่ซั่นเนาะ
มื้อนั้นเรามื้อนั้นเรามื้อเราเรียนจบเขามีพิธีรับมอบใบประกาศ
อืม
ไอ้หนูน่ะมีความรู้สึกเฮาก็รับประกาศพยาบาลแล้วแต่เขาน่ะบ่เคยเรียนจบปริญญาเขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นที่จะได้รับใบประกาศหนูก็เลยไปแสดงความยินดีนำ
อืม บ่ต้องไปคิดหยังหลายไม่ออก
เจ้าค่ะ
อายุขัยเรามาถึงนั้น อายุขัยเขาสร้างมาแค่นั้น นะ
เจ้าค่ะ
คนเฮานี่คิดจังซี่ว่าอายุขัยเขามาถึง
เล่าให้ปู่ฟังดิว่าเกิดจากอะไร
มันจะต้องได้ไป
การกินแล้วก็ไปกระทันหัน
อืม
อืมปู่รู้เลย
แล้วเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วเจ้า
หนูเกิดหนึ่งศูนย์สิบกรกฎาคมเจ้าค่ะปู่ห้าสิบสามยังบ่ฮอดถ้ากรกฎานี่จะห้าสิบสามสิบกรกฎาคมหนึ่งศูนย์
อืม เออบ่ทันได้เฒ่าซื่อดอกเกิดเหิงซื่อๆบ่ทันได้เฒ่าดอกเกิดเหิงซื่อๆ
อันไหนนะคะ เกิดโดน ปู
ภาษาภาษาเราต้องเหมือน
เกิดปีมะแม่เจ้าค่ะ
เออ บ่ทันได้เฒ่าดอกเกิดดนซื่อๆ
หัวงอกเลย งอก
อืม คันคนอายุแต่เลขห้าขึ้นไปแล้วจะต่างอยู่ในใจเด้อทางด้านร่างกายแม่นบ่แม่ออก
แม่นเขาเริ่มก็แก๊ก
ความรู้สึกเจ้าพวกเจ้าเวลาลุกนี่พวกเจ้าสิเอาก้นขึ้นก่อน
ไม่บ่มันก้อนธรรมดาปูโอ้โอ้โอ้เขาจะลืมนะ
อ่ามันมันมันจะเอาก้นขึ้นก่อนมันผิดกับแต่ก่อนเฮาลุกแล้วเฮาลุกพรวด เดี๋ยวนี้เจ้าสิพรวดบ่ได้แล้ว เจ้าต้องคือฮ้อนี่ได้เอาดากขึ้นก่อนดิ
คือว่า
ต้องเอาดากขึ้นก่อน ถ้าเจ้าลุกปึ๊บ
เออจริงเลย
เจ้าจะเกิดแรงเหวี่ยง การระบบการค้ำเจ้าสิบ่สมดุลคือเก่าแล้วจะก็อาจเกิดวิน
อืม
เลือดลมเจ้าบ่คือเก่า
อ๋อ
โดยธรรมชาติผู้หญิงอันนี้พูดถึงธรรมชาติผู้หญิง
เจ้าค่ะ
ถ้าเกินเลขห้าไปแล้ว เจ้าก็ก้าวเข้าไปสู่วัยทองแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ก้าวเข้าไปสู่วัยทองฮอร์โมนของเจ้าหมดไป เจ้าจะนำไปสู่โรคกระดูกพรุน
แม่นเจ้าค่ะ
แล้วก็เจ้าในระยะที่เจ้าก้าวสู่กระดูกพรุน จิตใจของเจ้าก็สิมีทั้งอารมณ์ทั้งว้าเหว่บ้างหรือ เอ่อมีอารมณ์อยู่ภายในจิตใจนะเกิดบางทีก็เกิดความเหงา
อ่า
เกิดความอะไรอาวรณ์
เจ้าค่ะ
นะ
แสดงว่าเป็นก็ฮอร์โมนบ่ปู
อ่ะมีส่วนตัว มีส่วนตัว
เจ้าค่ะ
พระ
เออ
พระสอนพยาบาล
อืม
จ้ะ
เออมีส่วนตัว
พยาบาลไม่
แต่กินฮอร์โมนตืมกับบ่ได้ปูค่ะว่ามันจะเป็นมะเร็งหนูก็เลยบ่กินหยังหนูก็เลยบ่กินหยัง
ก็สั่นตัว มันก็ดีอย่างนึงก็ไปแพ้อันนึง ถามว่าเขาไปเสริมตัวนี้ได้แม่นบ่เป็นประโยชน์แต่มันไปแพ้อันนั้นอันนี้ มันมีประโยชน์ละแต่ว่ามันไปกระทบอันนี้
เจ้าค่ะ
คือจังเจ้ากินยาแก้ปวดเจ้าก็หายปวดแต่ก็ไปแพ้ไตเจ้า
เจ้าค่ะ
เจ้ากินหลาย
อืม
มีประโยชน์เจ้าก็หายปวดแต่ว่าไตเจ้าที่รับบทบาทหนัก
อืม
มันมีสองด้านมันเหรียญ
เออก็สั่นสิ ก็ยังว่าดีใจหลายก็ด้านดีใจก็ดีใจหลายก็บ่ได้เด้ เวลาเขาเสียใจก็สิเสียใจหลายเขาดีใจหลาย
แม่นเจ้าค่ะ
เด้ มาในคนเฮาเนี่ยบางเทื่อมันก็ได้สิ่งที่พอใจมันก็สิแฮปปี้มากมันก็สิอดดีใจหลายบ่ได้เข้าใจบ่
<laughs>
แต่ว่า เวลาเจอสิ่งที่บ่พอใจเสียใจหลายคือกันเด้
แม่นเจ้าค่ะ
เสียใจหลาย
ถึกเจ้าค่ะ
อืมเพราะว่าพอมันเทใจให้หมดแล้วเด้ เวลามันเสียไปแล้วกูกูบ่ฮู้จักสิเอาใจไปไว้ไสสินะ
เจ้าค่ะ
พอเทใจไปหมดแล้วนะ หมดหน้าตักนะเจ้าเล่นไพ่นะ
เจ้าค่ะ
เจ้าระบบบัญญัติบัญญัตินะเก่งหมดหน้าตักนะ
ปู
หมด
รู้จักเหมือนหน้าตาอีกเด้
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นคักกันแล้วเจวดาตัก
พ่อหนูเล่นไพ่ไงหนูเลยรู้จักเหมือนหน้าตัก
เออ เออเจ้าก็ไปเจอสามมักแอดสามตัวเขาเจ้าก็หงายหลัง
เงิน
เทวดาตักเออภาษาไฟเข้าแต้มมันไปเก่งบนหน้าตักเพิ่นไปเจอสามมักมักแอดเพิ่นก็ตายเนาะเออเพิ่นเจอคิงเพิ่น
ไปเจอแมมคิงเอ็ด อ่า
ว่า กันนะ เป็นจังซั่นเด้อ เข้าใจว่าเพิ่นคักแล้วนะ
เจ้าค่ะ
บัดนี้โบราณเพิ่นเลยสอนว่า ว่าแต่เฮากระดัดเพิ่นแฮ่งกระดอ ว่าแต่ตัวได้นั่งยองย่อเพิ่นพัดได้นั่งต่อ
เจ้าค่ะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า
เออนั่นสิ กูก็ว่ากูคักแล้วนะนั่งย่อๆสูงแล้วนะสูงกว่าคนนั่งพื้น
ค่ะ
ที่ไหนได้อยู่เดี๋ยวไปมีผู้นั่งอยู่ต่อเพ้อเวออยู่
นั่งสิ
แหมมันยังสูงกว่ากูอยู่สินะ กูก็คิดว่ากูสูงแล้ว
อืม
บ่แม่นโบราณเพิ่นได้สอนว่าคาว่าโตกระดัด เพิ่นแฮ่งกระดอ
อืม
คันว่าโตนั่งย่อๆเพิ่นพัดได้นั่งต่อ
อืมว้าวคำนี้สุด
น่ะ
พญาพญา
ยอด
เออเป็นซั่นเด้อย่าไปคิดว่าเจ้าของสูงซั่นเด้
กันว่าโตคัก เพิ่นกระดอ
อืม ว่าแต่กระดัดเขาแฮ่งกระดอ
เจ้าค่ะอ๋อ
ว่าแต่ตัวได้นั่งย่อๆเพิ่นพัดได้นั่งต่อ เออ
<laughs>
คักบ่บาดนี่
เจ้าค่ะหนูสิจำคำนี้ไว้
นั่นนะ ติ
เอาไว้เว้าสอนลูกหลานม่วนดี
เออ พระอาคำพังเพยโบราณเฮานี่เพิ่นให้แง่คิด
เจ้าค่ะ
ให้แง่คิดเปรียบเทียบคือสมมุติว่า อัศจรรย์ใจแคบ หางยาวๆสั่งบ่ได้ห้องนั่ง บาดกระต่ายหางก้อมๆสั่งบ่ได้นั่งหาง
อืม
เพิ่นเปรียบเทียบว่าคนเรียนรู้สูงรู้มาก แต่ว่าอาความรู้บ่ได้ช่วยเจ้าของเลย บ่ได้อาศัยหางเจ้าของเลย หางยาวๆเอาตัวก็บ่รอดความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
เจ้าค่ะ
ความรู้บ่ได้ช่วยเจ้าของไปแล้วจบว่าศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
<laughs> ดูปูเห็ดปาก
บาด มีอารมณ์โกรธขึ้นมาโง่พอๆกับป สี่ บ่ได้ฉลาดประถมเรียนสูงอีหยัง โง่กว่าป สี่ บาดเพิ่นได้โกรธขึ้นมาสิฆ่าสิฟัน ว่าเพิ่นเรียนรู้สูงกูบ่ย้านไผแล้วโอหัง เบ่งกล้ามฝีขึ้นแต่แรกขี้แต่แรกตลอด ว่าแต่เพิ่นเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ถ้าปู่พูดแล้วไม่แปลเนี่ยแปลไม่ออกเลย
เห็นดิ อืม
อืม
ปีขึ้นกิตาแล่เนี่ยแปลว่าอย่าง
เออ
ปีคือกี่ตอนแรกคืองี้ไง
เบ่ง
บาด
เบ่งเบ่ง
กล้าม
บาดกระต่ายหางก้อมๆสมาได้นั่งหาง เขาความรู้น้อยอยู่แต่เขาอยากขันแข็งเขามีสติปัญญาเพียงพอเขาสามารถไต่เต้าเขาสามารถประสบความสำเร็จจากความรู้น้อยๆแต่ว่าสามารถได้นั่งหางเจ้าของ
อืม
พึ่งเจ้าของได้พึ่งตนเองได้
เจ้าค่ะ
สู้ชีวิตมาได้ ว่าตัวจริงจบปริญญาเอก เอาไปมาแล้ว บ่มีแนวสิเฮ็ดซ้ำ อันนี้ไปเฮ็ดใส่ก็ว่าบ่เหมาะสมกับความรู้ตัว
อืม
อืม
ผลสุดท้ายตกงาน
เจ้าค่ะ
ตกงานแล้วศักดิ์ศรีค้ำคอไปเฮ็ดงานต่ำบ่ได้แม่นบ่ ศักดิ์ศรีปริญญา ค้ำคอเฮาเด้ ด็อกเตอร์นำหน้าดรนำหน้าค้ำคอเฮาไปไปทำงานต่ำที่เงินเดือนต่ำบ่ได้ เสียศักดิ์ศรี กูจบจาก เอ แบค มาเสียศักดิ์ศรี กูบ่ได้อุดรพิทยานุกูลคือสูว่าเด้บัดนี้ เออ กูมาแต่ เอ แบค ว่าเด้บัดนี้ เออบ่ยอม เอออย่างน้อยกูก็อัสสัมชัญละว่า
นั่นแหละ
เออ แบบนั้นบ่ยอมเอาไปมาเลย บ่มีงานทำ มีแนวคิดหลายแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ไปเทิงเหล้า เทิงยา เสียแนวคิดเลย เรียนสูงแล้วเป็นหยังคือเสียแนวคิดคือบ่ฉลาดสมกับความรู้ที่เรียนมา กับเสียคนเพราะว่ารับบ่ได้กับชีวิตกูจบระดับนี้แล้วเป็นหยัง โลกนี้สร้างบ่ยุติธรรมแท้ว่าซั่นเอ้า จอห์นนี่วอลเกอร์ดีกว่าซั่นแหละ
<laughs>
เออ
ชีวัต
มากินเหล้าธรรมดานี่นะ
เออเราก็มาแล้วก็เพิ่งเพิ่นได้ก็ตกเป็นทาส แอลกอฮอลิซึม เมื่อแอลกอฮอลิซึมเข้ามาครอบงำเราก็เลยกลายเป็นคน เสียคนเลย เราบ่ได้คุยได้บัดนี้ พอได้ซึมจากนั้นแล้วคุยความรู้
ความรู้ก็สิออกมา
สิแก้ปัญหาบ้านเมืองหมดพุ่นเด้เพิ่น เว้าขึ้นมาสภากาแฟ
เจ้าค่ะ
คันกูได้เป็นนะนายกนี่น่ะกูสิแก้ปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพุ่นเด้เพิ่นว่า แต่โตยังเอาโตบ่รอดอยู่ เป็นจังซั่น อันเฮาบ่ได้ไปทำงานแล้วนะเฮาจะบ่มีวันเข้าใจความรู้สึกคนที่อยู่ในตรงนั้นดอก เฮาอยู่ใต้เวที เฮาเห็นนักมวยชก มึงคือบ่ใส่ศอก มึงคือบ่โน้มคอมาตีเขา
เป็นโค้ชได้ป่ะติ
เฮาอยู่ใต้เวทีเฮาเว้าได้ ลองเจ้าของเก่งน่ะลองขึ้นไปชกเบิ่ง แม่นบ่ เขาว่าแต่ยกแรกแล้วก็หามลงเป วิจารณ์เก่ง คือบ่ใส่ศอกคือบ่ใส่เข่า
ไม่น่าอยู่นานเลยปู่
คุณเด้เพิ่นเว้า
ไปถวายปัจจัยปู่มีใบทองมา
บาดเพิ่นขึ้นไปชกน่ะเขาหามลงเปแต่ยกแรก
สอน
เห็นบ่เว้าความเว้ามีประโยชน์หยังมันวิจารณ์ผู้อื่นได้ว่าจังซั่นจังซี่ตัวเอง
นี่สอง ซ่องปูนี่ละ
แก้เจ้าของได้บ่ นี่แหละคนเฮาน่ะ
เอาซ่องปู
ผู้อื่นดีชั่วนี่ฮู้หมดเจ้าของชั่วหาบ่เห็น ผู้อื่นดีผู้อื่นผู้อื่นชั่วผู้อื่นขี้ร้ายเห็นหมด อันนั้นก็สู้กูบ่ได้งามสู้กูบ่ได้ความรู้สู้กูก็บ่ได้ความฉลาดก็สู้กูบ่ได้ ฐานะก็สู้กูบ่ได้อันใดก็ได้สู้กูบ่ได้จักอันแม้เราไปมองแต่แต่ผู้อื่นผู้อื่นก็ขี้ร้ายกว่าตัวหมด อย่างว่าให้เบิ่งเฮานี้ ตรงนี้ระมัดระวังเด้อ คันคิดอีหยังที่ เกินฐานะเกินตัวแล้ว เราเป็นใครมาจากไหน เราก็เป็นเพียงแค่คนขอทาน จะไปโอหังอะไร ก็ขอทานเรื่องเงินเจ้าก็เอาบาตรไปขอเขาเจ้ากินบ่ขอทานมาแต่ไส ดีวิเศษมาแต่ไส ภาษาคนขอทาน แต่เราเป็นคนขอทานที่มีเกียรติ เป็นคนขอทานที่มีเกียรติทำไมว่ามีเกียรติเพราะคนที่ให้เราให้ด้วยศรัทธา เพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ใส่เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่น อ่า บ่ได้ว่า แล้วแต่ใจใจศรัทธา อืม อีเลยอันนี้สิเกินตัวเจ้าของว่าเออกูนี่เป็นใครมาจากไหน คิดเป็นตัว พอบ่ให้เฮานี้ลำพองตน หลงตนหลงตัว ความหลงมันครอบงำได้ง่ายๆเด้แม่ออกคือเจ้าปกตินี่เอ๊ะขน้อยพออยู่พอกินอยู่ ลองตัวมีเงินหลายขึ้นมาตัวก็สิต่างใดต่างเก่าใด แม่แล้วเดี๋ยวนี้ขน้อยก็สิเย็นเต็มตัวส่ำนี้แล้วลองมีเงินหลายขึ้นมาแม่สิบ่คือเก่าใด ลองหลอนว่ามีเงินขึ้นมาปั๊บนี่แม่น เป็นคนผู้เก่าบ่ล่ะ
ถือเป็นสองล้านมาแล้วเจ้าค่ะสิเป็นคือเก่าเจ้าค่ะ
มันก็ว่าอยู่ตอนนี้บ่ทันได้มี
บอกว่าหนูสิตั้งสติไว้แม่นบ่อุ้ยเจ้าค่ะ
สิเป็นคือเก่าเจ้าค่ะ
เออสาธุสาธุนะโมทามิ
อันเจ้าค่ะ ปัจจัยหนูก็วางไว้นี่เลยเจ้าค่ะ
เออเอาบ่ใส่นี่
ใส่ได้แม่นบ่เจ้าค่ะ
ใส่ได้ครับอัน ตอนบ่มีมันว่าได้ มันว่าได้ความนั้น แต่ว่าความเป็นจริงเวลามีขึ้นมาจริงๆมันควรจะเป็นคนละคนเด้อ
หนูก็อยากมีอยู่หนูอยากเป็นคนละคน หกล้านก็ได้บ่
บอกเป็นคนละคน
เด้ อันอยากมีมันก็อยาก
เออมันก็แม่นอยู่ดอกเนาะอืม
อันว่าความอยากมี ให้ถามเนี่ยไผก็ต้องอยากมีหมด
มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์
เจ้าค่ะ
ทุกๆคนอยากมีบ่มีไผดอกว่าบ่อยากมี แต่ว่า คนเฮามันก็อยู่ที่บุญกรรมนำแต่ง ของแต่ละคนวาสนาบารมีของแต่ละคนแต่วาสนาเจ้าสิบ่มีเนาะสมมุตินะ
เจ้าค่ะ
แม่นเจ้ามีขึ้นมาเจ้าก็มีแนวเป็นเด้อ
เจ้าค่ะ
มีแนวเป็น ลองเจ้าสมมุติว่าวาสนาเจ้าบ่ขาดจะมีเงินได้จังซี่นะแต่ว่าเจ้ามาหลอนมีพอแต่มีปั๊บนี่เจ้าเสียคนเด้
อืม
หรือมีเหตุให้เป็นไป มีเหตุเช่นว่าเจ้าก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุบ้างหรือมีปัญหาความยุ่งยากกับชีวิตเข้ามา เกิดเหตุบ่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตเอ๊ะแต่ก่อนเฮาบ่มีเงินก็คือจังพออยู่พอกินพออยู่พอไปเมาะๆแมะๆอยู่หลังจากมีเงินแทนที่เขาสิมีความสุขกลับบ่แม่น อีคือเป็นจังซี่แสดงว่าวาสนาเฮาบ่ขาดจะมีเงิน แม่นมีก็มีแนวเป็น อ๋อแต่ก่อนเนี่ยนะผู้นี้นะนี่ในสายตาผู้อื่นมองไป ผู้นี้นะแต่ก่อนเนี่ยตอนเราบ่ทันมีปานใดพอมีพออยู่พอกินธรรมดาเราก็ดีดีเด้ตั้งแต่เรามีเงินมานี่โอ้ยอะไรก็บ่คือเก่าจากแนว คำเว้าก็รู้สึกว่าแข็งกร้าวสหาวอวดโอองค์กว่าเก่า นี่คำเว้าคำจากิริยามารยาก็แตกต่างเลย แล้วผลสุดท้ายเพิ่นก็เกิดปัญหากับชีวิตเกิดขึ้น
อืม
ก็ไปเผาผลาญเงินที่ที่มี
อื
จนหมด
ม อืม
มันทำลายเจ้าของคันเจ้าบ่ทำละอ่าบ่เผาผลาญด้วยการไปเล่นกินฟุ่มเฟือยเจ้าก็อาจจะเกิดโรคร้าย แล้วก็เอาเงินมารักษาเจ้าของ
อืม <chuckles>
อืม
ขาดสิบ่มีว่าติปู่
แม่ล่ะมันทั้งมีแนวเป็น
เป็นแบบนั้น
เพราะขาดสิบ่มีมีบ่ได้
อืม
ถ้ามีแล้วมีแนวเป็น
เหมือนเหมือนที่มันมีสองผัวเมียขายลอตเตอรี่แล้วถูกลอตเตอรี่เสร็จแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสีย
เออ
ที่อยู่หน้าบ้านห้วยนะเจ้าค่ะ
เออ เขาเขามีแล้วเขาบ่ฮู้จัก อ่าเอาเงินหั้นไปฝาก ฝากไว้กับ อ่า เฮ็ดบุญอันหนึ่ง
อืม
อืม เขาก็อาจสิเหลืองเจิงนำแต่ อ่าเงินหั้นไปเลี้ยงผู้เลี้ยงคน
อืม
หรือเอาเงินหั้นไปบันดาลความสุขอวดโตว่าโตมีหั้น
อืม
โดยการเฮ็ดเป็นคือจั่ง คนสปอร์ตซี้นะ
เจ้าค่ะ
อ่าเฮ็ดคือจั่งคนสปอร์ตเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองจั่งซี้นะ
มันก็เลยหลง ก็เลยหลง
ก็เลยหลงหลงในเงินหั้น หลงในเงินมันก็มีแนวเป็น นำมาสู่ความประมาทเลยกับชีวิต มันก็มีแนวเป็น หมายว่า บ่คือเขาเจ้ามีหรือเขาเจ้ามีเขาเจ้า อ่าหนึ่งวาสนาเขาเจ้า สองการกระทำ เขาเจ้าอดหอมรอมริบเขาเจ้าเห็นคุณค่าของเงินเขาเจ้าละเก็บเล็กผสมน้อยขยายทุนให้มากขึ้นมากขึ้น สร้างโอกาสและรายได้ให้มากขึ้นมากขึ้น วาสนาเขาก็ส่งเสริมเขา จากแค่เห็นคุณค่าจากสิ่งเล็กน้อยเขาก็เลยท้อน้อมขึ้นมากก็เลยเขาก็เลยเกิดแอคทีฟ มัน มันมีหนึ่งแล้วมันเกิดสองมีสองแล้วเกิดสี่คือมีสี่แล้วเกิดแปดแปดแล้วเกิดสิบเขาก็มีกำลังใจเข้าใจว่า เห็นผลไปเรื่อยแปดเป็นสิบหกสิบหกเป็นสามสองสามสองกลายเป็นหกสิบสี่ มันก็เลยเห็นเขาก็เลยทีตัวของเขาแล้วเขาจะบ่หลงลืมตนเพราะเขาจากมาจากสิ่งต่ำๆที่เขาสะสมมา
ค่ะ แบบนี้จะดีแม่นบ่คะปู่
ดี
ดีกว่าไอ้ที่แบบได้เงินมาแบบ หลาย
เป็น
แบบซุป
หลายอือ
มรดกที่ไม่ได้
มือเปิบหนา
เออ
หา
มาแล้วพ่อแม่มีมูลให้นี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้จะล่มได้
อืม เพราะว่าหลง
เจ้าค่ะ
หลง
ได้มาง่ายง่าย
แม่ เขาเจ้าตะเกียกตะกายแต่น้อยมานี่เขาเจ้าเก็บหอมรอมริบมาอันนี้จะอยู่ดน จะมั่นคง เหมือนเราสร้างฐานบ้านนี่คอยเฮ็ดคอยเป็นมาก็มั่นคงนะเมื่อเวลาก่อขึ้นสูงมามันก็แน่นหนา แต่พวกเฝ้าสร้างมันเฝ้าเฝ้าโซ่เฝ้าเวอร์เนี่ยละฐานอาจสิบ่ดี
<chuckles>
เฝ้าโซ่เฝ้าเวอร์นะ ว่ากูเศรษฐีรุ่นใหม่นะ เศรษฐีรุ่นใหม่กำลังมาแรงสินะ อืม นามสกุลยาวๆนะ
<laughs>
อือฮึ
เอ๊ะคนประเสริฐนี่บ่ยากปานใดนะเบ้อ
จุงเบิด มันต้องได้เอาหาพยางค์ที่นามสกุลกู ใช่ไหม อ่าเป็นไรจ้า
เจียรวณิชกุล
เจียรวนนท์
อันนี้ข้าเจ้าก่อนเขาจะสิมี
เออเขาเจ้าก็คอย
ข้าเจ้าทุกข์มาก่อนเด้อ
แม่นบ่เจ้า
ข้าเจ้าทุกข์มาก่อนเด้อ
หมายถึงเจียรวนนท์นี่บ่เจ้าค่ะ
เกี่ยวกับเราในทุกข์มาก่อนเด้อ
เห็นว่าเสื่อผืนหมอนใบพ่อแม่เขาเจ้ามา
แม่ล่ะข้าเจ้าทุกข์มาก่อนเจ้าของธนาคารกรุงเทพคือกันนายสิ้นโสภณพนิชคือกัน ข้าเจ้าเป็นจับกังมาก่อนทั้งนั้นเลย
คือเขาเจ้าก็หามา
ข้าเจ้าเป็นจับกังแบกกระสอบข้าวสารเด้
เจ้าค่ะ
ข้าเจ้าทุกข์มาก่อนเด้อันที่ข้าเจ้ามี บ่ได้ว่าข้าเจ้า มีมาก่อนบ่แม่นเด้
แต่ว่าลูกหลานเขาเจ้าก็คงมีบุญหลายเลยได้กิน
เอาก็ธรรมดา ผลมันออกมาแล้วเด้ข้าเจ้าปลูกมาดีแล้วแม่นบ่ผลมันออกมาแล้วเด้
เจ้าค่ะ
เออต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ส้นห่มได้แล้วเด้ เออลูกหลานมาส้นต้นห่ม มันมีหมู่ส้นเด้
เจ้าค่ะ
อืม
ต้นไม้เพิ่นแข็งแรง
แล้วข้าเจ้าคนจีนข้าเจ้าเลยบ่ให้ลืมชาติตระกูลข้าเจ้าเขาจึงก็ได้เอาไม้ข้างเคยหาคนละซองกับไปเคลือบทองคำไว้
ดอก
อืม
โซ่ให้ลูกเบิ่งนี่ พื้นฐานพอมาจากอันนี้
อืม อืม
พอจะมีวันนี้หรือลูกเบิ่งเอาอยู่ตู้กระจกนี่ ไม้ข้างพอจะมีวันนี้นี่หาบขอละซองเด้อลูกเด้อ
เออ
อืม
พ่อหนูเป็นสร้างประตูเหล็กก็สั่นเดี๋ยวต้องไปหาคอนเก็บไว้ก่อนจากอันนึงก็บ่ได้หาคอนเก็บไว้
เออ เดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดจังซั่นในคนจีน
อ๋อ พ่อพี่นุชเป็น
ช่างเหล็กทำประตูเหล็กยืดทำโครง
อืม
ค่ะ
หลังคา
เพิ่นเป็นลูกศิษย์ไอ้หลวงปู่ หลวงตาอินใช่ไหมคะ
เห็นบ่ปู่นี่ยังรักษา ทุกวันนี้ปู่นี่บ่เคยถิ่มบาตร ตั้งแต่บวช ปู่ยังใส่บาตรใบเก่า
อืม
มันบ่หัวบ่หยัง
บ่
อ๋อดีจังเออ
ใส่บาตรใบเก่านี่มาแต่พัดใด
อ่า
หึ พี่หมานเขาเอาน้ำมาส่งซื้อ
เพื่อบ่อยากให้ลืมบุญลืมคุณ
ไม่ได้เอามาใช่ไหมคะ
รักบ่ให้อยากลืมบุญคุณ
คันยืมคันพูด
อ๋อ
สิ่งนี้ อ่ามันจะมีคุณค่าแก่จิตใจเฮา
ค่ะ
อืม
เป็นบาทที่พ่อกับแม่ซื้อให้ถวาย
อ่ามันมันมันทรงคุณค่าและความหมายกับเฮา
เจ้าค่ะ
หนึ่งอีกอย่างครูบาอาจารย์เพิ่นสอนว่ารัก ให้ใช้หยังให้มันสมคุ้มคุณค่า
เจ้าค่ะ
บ่แม่นเห็นใหม่มักหน้าแล้วอันใดก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
จะอยู่ตรงนู้นก็ได้
ถึงใจ
อันใดลูก
อยาก